สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ มื้อนี้ค่ะ วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 ค่ะ แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเพื่อที่จะมีแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ อาจารย์ต้อยนำโชค ตาปากน้ำโพ แม่ลิ้วเนาะ แล้วก็ของอาจารย์เสรี มาฝาก FC ทางช่องค่ะ ว่าของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์มื้อนี้ แม่เพ็ญได้รัฐบาลไทยมาฝากจะมีตัวใดแน่จ้า หวัดดีจ้าพุ้นนะ หวัดดีค่ะ สวยๆ แล้ว คำแพงทำงานบ่ โอ้จ้า เก่งมาก ทำงานช่วยยายยุ่งบ่
จ้า ช่วยกวาดบ้าน
โอ้ย จังมันขยัน เฮ็ดหยังก็อยากช่วยเบิด เดี๋ยวใหญ่มาต้องเฮ็ดเองซะแล้วละ นี่ค่ะ คำแพงแกงส้ม กวาดบ้านติ กำลังใหญ่ กำลังหัดเว้า เว้าเก่งๆ ว่าจะพาไปโรงเรียนอยู่ FC มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ ใครจะไปโรงเรียน ยกมือขึ้น ผู้ใดสิเป็นนักเรียน โอ้ นับเลขให้ฟังก่อน ถ้าจะเป็นนักเรียนน่ะ 1289 อยู่นั่นล่ะ โอ้ย เงือดหลาย นับเลขก็นับดีๆ ตัว 1289 ยังไง คำแพงแกงส้มเนาะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางเนาะ รัฐบาลไทยของสี่ห้าสำนักนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะ มาเบิ่งว่าแต่ละสำนักจะได้ตัวใดมาฝากแน่ เอาไปเทียบใส่หลายๆ เซียนหลายๆ อาจารย์ที่เด็ดๆ ดังๆ ของช่องใหญ่เด้อค่ะเนาะ ว่าของเพิ่นมาตรงกันตัวใดแน่เนาะค่ะ FC คำแพงแกงส้ม โอ้ย ตาย จังแม่นเก่งหลาย เก่งหลาย นะคะ พุ้นนะ เอาไปทิ้งถังขยะ เก่งจังเลย คำแพงบ่ค่อยกินข้าว แต่ว่าแข็งแรงดีเนาะ บ่ค่อยเจ็บออดๆ แอดๆ ปานใดเนาะ นานๆ ทีอากาศเปลี่ยนแปลงถึงจะค่อยเป็นหวัดเนาะ เป็นหวัดเป็นไข้ธรรมดา บ่ได้ว่าถึงขั้นรุนแรงเนาะ เป็นไข้ตัวร้อนธรรมดาค่ะ มื้อเดียวแค่นั้นล่ะเนาะ คำแพงบ่ได้เป็นหลาย คือต้นกล้าพี่อ้ายเพิ่นอยู่ลาวเนาะ ถ้าเป็นนะ เป็นหนักเลยค่ะ เนาะ ตกใส่หัวนั่นละ มันจะตกใส่หัวนั่นละ มันพาใดบอกให้ไปแกว่งมัน มันจะตกใส่หัว ไปเก็บไป เอาไปเก็บไว้ไป ไม้กวาดกับอันนั้นน่ะ เสร็จแล้ว กวาดเสร็จแล้วไปเก็บไว้เด้อ โอเคไหม เออ กวาดเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บไว้นะ มันไม่มีที่ห้อยอันนั้นนะ ตั้งไว้ เอาตั้งไว้ กบอยู่ไหน กบไม่มีแล้ว มันไปแล้ว โอเคค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะ FC เอาตามนี้ค่ะ เอานี่เนาะค่ะ FC มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะว่าแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เจ้าแรกของตาปากน้ำโพค่ะ เพิ่นให้มางวดนี้วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 เนาะ นี่ค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 ค่ะ รัฐบาลไทยเด้อค่ะ ก็จับคู่ให้ 3 ตัวบนมี 368 568 สองตัวบนล่างชุดเน้นก็คือ 35 38 65 แล้วก็ 68 ค่ะเนาะ นี่ค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ของตาปากน้ำโพ วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 จับคู่ 3 ตัวบนมี 368 568 สองตัวบนล่างมี 35 38 65 และ 68 นะคะ FC นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ รัฐบาลไทยตาปากน้ำโพ มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคเนาะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 วิ่งบนล่าง 8 เม็ดเดียวเนาะ จับคู่ชุดเน้นสองตัวบนล่างก็คือ 8008 ตัวรองก็คือ 8118 เนาะ สองคู่ค่ะ ส่วนสามตัวบนมี 380 580 780 980 ค่ะ เนี่ยค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคเนาะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 วิ่งรูดบนล่าง 8 เม็ดเดียว จับคู่เด่นก็คือ 8008 ตัวรองก็คือ 8118 เนาะ บนล่างกลับด้วย ส่วนสามตัวบนมี 380 580 780 980 ค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ รัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพและอาจารย์ต้อยนำโชคเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วก็
มีแฟนเบิ่งผู้ซอยหนู ผู้ช่วยก่อน ผู้ช่วยก่อน มีผู้ช่วย
ไปต่อกันค่ะ
ไล่เลย ไป ไป ทำแผนทำความสะอาดอยู่ บอกยายอ๋อยายแต้เลย บอกยายอ๋อยยายแต้เลย ไม่ต้องมา ไม่ได้
มาต่อที่รัฐบาลไทยของแม่ลิ้ว ให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 ค่ะ รัฐบาลไทยแม่ลิ้ว งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 จับคู่ 39 79 90 91 99 21 39 38 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางเนาะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ของแม่ลิ้วค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 จับคู่ให้ 39 ชุดเน้นเนาะ 39 79 90 91 99 ชุดรองมี 21 39 และ 38 เด้อค่ะ นี่ค่ะ
จ้า จ้า จ้า
ได้แล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์เสรี อาจารย์เสรีให้มารัฐบาลไทยงวดนี้ค่ะ บนวิ่ง บ่มีวิ่งเนาะ เพิ่นบ่ให้วิ่งมา เพิ่นจับคู่บนให้มี 78 67 29 87 76 27 ล่าง 58 89 85 98 และ 47 ค่ะ นี่ค่ะ ของอาจารย์เสรีเนาะ รัฐบาลไทยงวดนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ให้บนวิ่ง บนจับคู่ให้บนมี 78 67 29 87 76 27 ล่างมี 58 89 85 98 และ 47 เด้อค่ะ นี่ค่ะ ได้แคปหน้าจอเอาค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ของแม่ลิ้วและอาจารย์เสรีกันเด้อค่ะ เนาะ ได้แล้วไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาเน้นๆ คือกันค่ะ บ่หลายคู่ค่ะ เอฟซี นี่ค่ะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้มาวิ่งบน 1 เม็ดเดียว เน้น 3 ตัวบน 021 แล้วก็ 2112 เนาะ กลับด้วยเด้อเนาะ แล้วก็ล่างวิ่ง 2 เม็ดเดียว เน้น 20 เนาะ 02 กลับด้วย ส่วนงวดนี้เนาะ เพิ่นส่งมาให้มื้อเช้านี่ค่ะ เอฟซี เลขฝัน เพิ่นว่าได้เลขฝันมา 417 ค่ะเนาะ นี่ค่ะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ ได้เลขฝันมาฝากเอฟซีทั้งช่องก็คือ 417 เนาะ ตัวเลขทุกตัวบ่ว่าจะเป็นเลขสูตร บ่ว่าจะเป็นเลขฝันเนาะ ที่ทุกเซียนทุกอาจารย์นำมาฝากมาต้อนเอฟซีทั้งช่อง ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เอฟซี มีเข้ามีหลุด แล้วก็ถ้าผู้ใดมีดวง ถูกกันเนาะ หยิบจับของอาจารย์ใดไปซื้อก็จะถูกค่ะเนาะ ส่วนผู้ใดที่ว่ายังว่าดวงบ่มี ดวงบ่เต็มร้อยจั่งซี้นะ มันเป็นบางช่วง คือแม่เพ็ญคือกันช่วงหนึ่งเนาะ จับตัวใดไปซื้อก็ถูก จับตัวใดไปซื้อก็ถูก ช่วงนี้สิซื้อเป็น 10 คู่ก็บ่ถูกค่ะ FC มันเป็นแบบนี้ได้ดวงเนาะ มันมียามขึ้นยามลง ยามนั่นพร้อม FC ให้มีสติกันเสี่ยงซื้อเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุด เอาได้รัฐบาลไทยของห้าสำนักมาฝากมาต้อน FC แล้ว ก็ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยค่ะ ไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อเนาะ นี่ค่ะ 2002 แม่เพ็ญก็ว่ามักอยู่เนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้ซื้อค่ะงวดนี้เนาะ แม่เพ็ญเซาซื้อเลขได้สามงวดสี่งวดแล้วเนาะ ห้างวดนี้ค่ะ FC เอาแคปหน้าจอค่ะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอย หรือว่าลาวพัฒนา รัฐบาลไทยที่ FC ทางช่องมาติดตาม ช่องน้องคำแพง channel เนาะ หรือว่าแม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ และมอบสิ่งดีๆ ให้กับแม่เพ็ญและน้องคำแพงมาตลอดค่ะเนาะ ค่ะ เอา ก็ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวย ถูกรางวัลใหญ่กันแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ